XM8 ผมไง อ้าว ซ้ำศพด้วยเหรอ
Skill cooldown อยู่
โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 961E กันอีกเช่นเคยครับ โดยวันนี้เรามาอยู่ในเกม Free Fire กันนะครับผมนะ Free Fire วันนี้เนี่ยผมว่าจะทำภารกิจก็คือเล่นให้ครบ 40 นาทีไหมหรือว่าอะไรนั่นนะครบไม่ครบช่างมันนะครับ แต่ผมจะมาลองเล่น 4v4 แค่นั้นเองผมก็อ้างไปเรื่อยนะครับ โอเคไปเดี๋ยวไปเจอกันในเกม ไม่แน่ใจว่าผมจะเล่นออกดีแค่ไหนนะครับ แต่ผมว่าน่าจะไม่ค่อย work นะเท่าที่ดูมาแต่ละตาของผมแล้วเนี่ย โอเค เจอกันได้แล้วเว้ย เฮ้ย เสียงพี่เอก มาแล้วงั้นหรือ
แบกเราหน่อยนะ
เพิ่งได้มาเลยมั้งนะมันไปซื้อมาได้นะครับ ใช้ตู้ใช้แลกนะครับ ใช้เหรียญนกอ้วนแลกมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วหนึ่ง เฮ้ยมาลึกไป มาลึกไปมาลึกไปน้อง เฮ้ยทำไมยิงไม่ตายเลยวะ
Skill cooldown อยู่
เก็บของแม่งก่อน
เยี่ยมเลย
ไม่ได้ยิงใครเลยดูสกอร์ดิไม่ได้ยิงใคร AUG เอ้าเชี่ยซื้อมาหมดทุกอย่างซื้อมาปืนเดียวหมดเลยตังค์อ๋อลืมปืนนี้ไม่มี skin อะไรกับเขาเลยนะก็ช่างแม่งมันนะครับมันจะกดอะไรทั้งหายเลยเสียงพี่ โอ้ย ไอเชียยังไม่โดนจัด ไอ้จ้าเราโดนตายแล้ว ขอเก็บนะครับ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ออกมาแล้ว มาแล้ว เออตาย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  เฮ้ย โหดว่ะ
เยี่ยมเลย
โหดโหดโหด รู้สึกเรามีหมวกเต็มแล้วนะครับเราก็ซื้อพวกนี้ไปนะครับ วางไอวอลสักลูกหนึ่งอัปเกรดปืนสักหน่อย
ขอบคุณนะ
ซื้อมาได้แอร์ไบ มาแล้ว เดี๋ยวไปกับเมกาข้างบนดีกว่านะครับ เฮ้ย นี่แหละ เป้าหมาย ซ้ำไปซ้ำไปซ้ำไป เฮ้ย ไปทางไหนวะ โอ้โห อุ้ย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 
Double kill.
เกือบแล้วเกือบแล้วไอ้สัตว์เกือบแล้ว <laughs> ตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับผมแค่เดินมาเฉยๆแล้วก็ยิงครับผมนะยิงไปเรื่อยๆครับผม เปลี่ยนปืนดีกว่าผมไม่เอาปืนนี้แล้วไอ้เหี้ย
ของอยู่นี่
ไม่ work เลยสัตว์
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
เอาแค่ mag 10ก็น่าจะพอไหมน่าจะพอแหละ
ขอบคุณนะ
เฮ้ย โอ้ไปโคตรเร็วเลยวะพวกนี้ มาแล้ว มาแล้ว เมื่อกี้เห็นคนแล้ว มาแล้ว มีคนมาแล้ว
Blood.
อุ้ย
ขอบคุณนะ
อุ้ยแก้วเหรอ อุ้ยแก อะไรวะ ไอ้เหี้ยกูก็ยืนอยู่ไกลๆแล้วนะเฮ้ยเมื่อกี้ โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหโคตรนัว
Double kill.
เอ้าทีมันชนะไปเลยโหมันโหดแล้วไง ไอ้ปืนอันนี้อีกแก ผมโคตรเกลียดเลยปืนลูกซองที่มันยิงรัวๆ หรือเราต้องเอาด้วยวะหรือเราต้องเอาไปใช้กับเขาบ้างอยู่ไหนอะ ไหนอะ แม็ก7อะใช่ไหมเอ้าไม่มีเหรอ เอานี่ไงเฮ้ยแม่งล่อหน้าล่อตาอยู่ตรงนี้
จัดเต็มเลยเพื่อน
ใช่กูจัดเต็มทุกตาอยู่แล้วสัตว์ เมื่อกี้ผมไปเล่นมามันก็ยังเล่นได้อยู่นะแต่ตอนนี้เล่นไม่ได้แล้ว
ฟื้นฟู EP ให้ทุกคนแล้ว
ตาม step เดี๋ยวผมไปกับเพื่อน ผมจะไปกับ โนข้างบนนี้นะครับ ห้ามแยกดี ไม่แยกดี ปึ๊บ ไอเมกามันไปทางนู้นแล้วว่ะ เฮ้ย จะมาหรือเปล่า
พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว
First blood.
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
Double kill.
โอ้โห ตัวมันโคตรเร็วเลยว่ะเฮ้ยมันวิ่งเร็วงั้นวะ
Double kill.
อะไรอ่ะพอเราได้3ปุ๊บนิ่งเลยว่างั้นอ่ะ
จัดเต็มเลยเพื่อน
โอ้โหว่าตายไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว XM8 ผมไงอ้าว ซ้ำศพด้วยเหรอ ขนาดนั้นเลยเชี่ยแม่งปืนดีๆไม่มีเลยพูดตรงๆเลยนะ ผมต้องซื้อพวกแบบปืนแบบ งอกง่อยนี้ไปก่อนแล้วกัน
จัดเต็มเลยเพื่อน
กูจะเต็มทุกตาอยู่แล้วเพื่อน แต่ตานี้ขอก่อน
กำลังไปที่จุดเสบียง
มาแล้ว
skill cooldown อยู่
เฮ้ยโอ้โห หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
First blood.
ขอบคุณนะ
Double kill. Triple kill.
skill cooldown อยู่
Ace!
โอเคงั้นจบคลิปดีกว่าเนาะวันนี้ไม่มีอะไรแบบมาเล่นแบบขำๆนะลอง 4v4 กับคนอื่นเขาอะไรเงี้ยโอเคนะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่พี
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's